วันนี้ผมก็ได้ใช้ตาชั่งพลาสติกตัวเล็กนะครับ แบ่งข้าวเหนียวเขี้ยวงู เป็นถุงถุงละหนึ่งกิโลนะครับ ข้าวเหนียวห้ากิโลกรัมนะครับร้อยกว่าบาทนะครับ ผมก็แบ่งออกมานะครับตาชั่งก็ถือว่าโอเคนะครับ แบ่งได้ห้าถุงพอดีเป๊ะนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ ผมก็ถือว่าชั่งได้ตรงดี แต่ว่าพอมาดูตาชั่งเพิ่งเห็นนะครับ บอกว่าห้ามใช้ชั่งซื้อขาย ผมแล้วงงเลยครับ ถึงได้อัดคลิปมาเล่าสู่กันฟังเนี่ย แล้วห้ามใช้ชั่งซื้อขายแล้วจะเก็บไว้ทำอะไรครับ แล้วจะให้ช่างทำอะไร ชั่งแล้วทิ้งเหรอครับ ห้ามใช้ชั่งซื้อขาย จะเปรียบก็เหมือนคนซื้อถุงยางอนามัยมา ข้างซองข้างกล่องถุงยางอนามัยคงจะบอกว่า ห้ามใช้ขณะมีเพศสัมพันธ์หรือไงครับ ผมค่อยรู้จริงๆ แล้วทำตาชั่งมาเพื่ออะไรครับ ห้ามใช้ชั่งซื้อขาย โอ้ทำได้ <laughs> คิดได้ยังไง เออ ไม่น่าพิมพ์มานะครับ ห้ามใช้ชั่งซื้อขายเนี่ย พิมพ์มาเพื่ออะไรครับ ก็ตาชั่งก็ต้องชั่งสิครับ จะชั่งจะซื้อจะขายจะโยนทิ้งก็แล้วแต่คนซื้อคนใช้ใช่ไหมล่ะ สิทธิ์ของผมนะครับ เออ เออ งง